ดำเนินธุรกิจด้วยนโยบาย5ดีคือบริษัทดีสินค้าดีแท่งการตลาดดีบุคลากรดีและระบบฝุกอบรมดีโดยมุ่งเน้นเพื่อให้นักธุรกิจประสบความสำเร็จบริษัท็ตเวิร์ k เชื่อมั่นและวางใจบริษัทคินยา g ุประเทศไทยจำกัดโรงงานรับผลิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชั้นนำเป็นผู้ดูแลและควบคุมการผลิตเ e นยา g ุผ่านการรับรองมาตรฐานสากล GMP HACCP ISO 9 0 0 1 และเป็นโรงงานเดียวในประเทศไทยใช้มาตรฐานการผลิตเดียวกับโรงงานผลิตยาแผนปัจจุบันซึ่งกระบวนการการผลิตที่เราให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งเพื่อให้ลูกค้าผู้บริโภคและสมาชิกของบริษัทดีเน็ตเวิร์กเวิรมั่นใจได้ว่าได้รับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดีมีคุณภาพปลอดภยัยและเสริมสร้างสุขภาพให้ดียิ่งขึ้นอย่างแท้จริง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโกลิจินดีนะคะเป็นอาหารเสริมที่ครองใจผู้บริโภคมามากกว่า11ปีแล้วค่ะด้วยอาหารเสริมตัวนี้นะคะช่วยในการบำรุงร่างกายแบบองค์รวมค่ะมีสารสำคัญทั้งหมด9ชนิดด้วยกันโดยมีการผสมผสานกันนะคะระหว่างแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนตะวันออกนั่นเองสูตรตำรับนะคะเราได้มีการศึกษาวิจัยเป็นอย่างดีว่ามีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคและดูแลร่างกายแบบองค์รวมได้จริงค่ะ สารสำคัญทั้งหมด9ชนิดด้วยกันนะคะตัวแรกเนี่ยประกอบด้วยสารสกัดมาตรฐานจากโสมซึ่งตัวเขาเองนะคะเป็นสารที่เป็นแอดัปโตเจนหรือว่าสารปรับสมดุลนั่นเองโดยตัวนี้นะคะเหมาะมากสำหรับคนที่เป็นความดันและเป็นเบาหวานค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีสารสกัดจากเห็ดลิ้นจือและสารสกัดจากถังเช่านะคะซึ่งสมุนไพรทั้ง3ชนิดนี้นะคะถือว่าเป็นสุดยอดยาอายุวัฒนะที่ช่วยทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงขึ้นและอายุยืนขึ้นนั่นเอง นอกจากนี้แล้วนะคะยังมีลอยเยอร์เจลลี่นะคะเป็นแหล่งโปรตีนและวิตามินจากธรรมชาติมีสารสก,กัดจากมเมล็ดองุ่นสารสก,กัดจากเกลือสนและมีเอลซิสเชอินไฮโดรคอไ e ซึ่งเป็นสารต้านอานุมูลสลาป,ปริมาณสูงมากนะคะที่ช่วยในการบำรุงเรื่องของร่างกายของเราให้ผิวพรรณดีขึ้นขาวขึ้นและดูมีสุขภาพดีค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีเบต้าทูแคน นะคะที่เป็นตัวที่ช่วยในการเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายและสุดท้ายนั่นคือแคลเซียมแอสคอเบตซึ่งจะได้ทั้งวิตามินซีและได้ทั้งแคลเซียมในการบำรุงกระดูกนั่นเองดังนั้นโดยภาพรวมแล้วโพริจินดีนะคะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดูแลร่างกายแบบองรวมที่ช่วยบำรุงอวัยวะทั้ง5าของเราหรืออุจจารนั่นคือหัวใจตับไตม้ามปอดให้ทำงานเป็นปกติเมื่อร่างกายเราดูแลภาพรวมได้ดีขึ้นแล้ว จะทำให้ร่างกายของเราห่างไกลจากโรคต่างๆได้ค่ะ